สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาตำหน่อไม้สดต้มสุกนะคะ ต้มหน่อไม้สดเนาะค่ะ ให้มันสุกๆ เนาะ แล้วก็มาตำใส่เส้นตำบักหุ่งนี่ล่ะค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ส่วนผสมก็สิมีพริก กระเทียม น้ำตาล น้ำปลานะคะ ตำเข้าไปนะคะ ก็ใส่น้ำมะขามเปียก ผงชูรส น้ำปลาร้านะคะ มะนาวสดหั่นๆ ลงไปนะคะ แล้วก็บีบน้ำมะนาวสดลงไปนำเด้อค่ะ เอาเปลือกลงไปนำนิดหน่อยเพื่อความหอม ความเข้มข้นนะคะ เอา ตอนนี้ก็ใส่ถั่วฝักยาว บักเขือเปราะนะคะ บักเขือเทศ หน่อไม้ลวกนะคะ เส้นมะละกอเข้าไปยั่วๆ ตำใส่กันเลยค่ะ เมนูของหน่อไม้นะคะ ก็เฮ็ดได้หลากหลายเมนูเนาะ บ่ว่าสิเป็นผัดหน่อไม้ แกงหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่ก็เอามาตำใส่ส้มตำกันได้เนาะค่ะ สำหรับผู้ที่อยากกินส้มตำในมื้อนี้เนาะค่ะ บอกว่าอยากใส่หน่อไม้สดเนาะค่ะ ก็สิตำให้นะคะ อันนี้ก็เฮ็ดเป็นสองครกนะคะ ครกแรกก็ตำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ครกที่สองก็ตามมาเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีผู้ถือจานรอแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ มาค่ะ ใส่เส้นตำบักหุ่งครกที่สองกันต่อไปเลยค่ะ กะปรุงรสนำเด้อค่ะ ซิมๆ ไปแล้วว่าแซ่บบ่แซ่บก็เพิ่มเติมน้ำปลาน้ำตาลไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นบักนาวนะคะ ใส่เข้าไป ผู้ใดมักปลาร้าหลายๆ เนาะค่ะ ก็ใส่ลงไปเด้อปลาร้าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ตำๆ ให้มันเข้ากันเนาะค่ะ เข้ากันดีแล้วนะคะ จะเตรียมจานมาไว้สำหรับใส่นะคะ ส้มตำไปให้ผู้ที่อยากกินนั่นล่ะ เพิ่นก็มานั่งถ่านะคะ บอกว่าสองจานเด้อ อันเผ็ดหน่อยนะคะ จานหนึ่ง แล้วก็ปลาร้าเข้มข้นเผ็ดแห้งๆ นะคะ อีกจานหนึ่งนะคะ เพิ่มเติมเด้อ ใส่หน่อไม้หลายๆ ตอนนี้หน่อไม้อ่อนแห้งๆ นะคะ เอามาต้ม ต้มออกแบบจนรสขมนะคะ รสขมของเขาออกไปหลายนะคะ หน่อไม้กะสิอ่อนแซ่บเนาะค่ะ ในมื้อนี้ อันนี้กะบ่ค่อยเผ็ดนะคะ กะครกที่สองกะสิเผ็ดตามมาเด้อ สีกะสิสดใสสำหรับปลาร้าใส่เพิ่มเติมอีกครกหนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตากะสิออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับส้มตำใส่หน่อไม้สดลวกนะคะ ลวกให้มันสุกๆ นะคะ กะสิกินแล้วกะสิแซ่บๆ เนาะค่ะ ในมื้อนี้สำหรับนะคะ ส้มตำหน่อไม้ต้มสุกค่ะ ค่ะ ตอนนี้มาแล้วค่ะ อันนี้ก็ชิมรสชาติเบิ่งเด้อ ถ้าแซ่บบ่แซ่บจั่งใดนะคะ ก็เพิ่มเติมกันได้ค่ะ